หาเบนซ์สวยๆ ราคาเบาๆ ไว้ใช้งานสักคัน ต้องคันนี้เลยครับ ซี สองร้อย ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ Facelift ดุกนะครับ กับ WB 36 garage เต็นท์ดีๆ ที่กล้าการันตีเลขไมล์และสภาพตัวรถครับผม วันนี้มาพร้อมกับเจ้า ซี สองร้อย CGI โฉม ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ Facelift แล้ว ปี สองพันสิบเอ็ด ไมล์แท้ๆ เก้าหมื่นสามพัน สภาพสวยๆ พร้อมใช้แบบนี้กับราคาแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ได้เบนซ์สวยๆ ดีๆ ไว้ใช้งานกันไปชมกันครับ
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned.
ครับผมก็เริ่มที่ห้องเครื่องกันก่อนเลยนะครับสำหรับฝากระโปรงเบนซ์นะก็จะเปิดที่ตรงนี้นะครับตัวล็อกอยู่ทางเยื้องซ้ายของโลโก้นิดนึงสภาพตัวถังสวยๆครับเนียนๆไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนช่วงล่างแน่นๆคันนี้เจ้านี่ก็มาพร้อมกับเครื่องเบนซิน หนึ่งพันแปดร้อย เทอร์โบนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้าและได้เกียร์เจ็ดสปีดแล้วเรียบร้อยนะครับผมขับสนุกประหยัดน้ำมันคล่องตัว อัตราการสิ้นเปลืองก็จะตกอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูสภาพรอบคันกันต่อครับมาต่อกันที่สภาพรอบคันนะครับข้อสภาพสีสวยๆครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกๆได้เลยนะฮะโคมไฟหน้าใสๆนะครับรุ่นนี้ก็ไฟหน้ายังเป็นฮาโลเจนอยู่นะมีไฟตัดหมอกมาให้กระจังหน้าดาวลอยนะครับผมบางท่านก็ชอบแบบนี้นะดาวลอยก็ดูหรูไปอีกแบบนึงบางท่านก็ชอบดาวจมแต่ถ้าใครอยากได้ดาวจมก็แต่งได้ครับของแต่งเยอะแยะเลยล้อเดิมโรงงานยางใหม่ๆไซส์สองสองห้าขอบสิบเจ็ดนะครับก็เท่ากันทั้งสี่ล้อพร้อมใช้สุดๆแล้วด้านข้างก็จะเห็นสัญลักษณ์ Blue Efficiency แบบนี้นะครับก็เป็นเทคโนโลยีรักโลกของ Benz นะครับผมปล่อยไอเสียน้อยๆไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างครับขอบกระจกโครเมียมทุกอย่างก็สภาพสมบูรณ์ดีนะฮะโอเคไฟท้ายนะครับผม C Class สวยๆแล้วก็มี Badge ซี สองร้อย นะครับแบบนี้ ท่อไอเสียออกซ้ายล่าง เซ็นเซอร์รอบคันหน้าหลังนะ ช่องเก็บของนะครับ ก็ใหญ่โตพอสมควรครับใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้นะครับใบหนึ่งแบบใบใหญ่มากๆเนาะใบเล็กๆก็สองใบนะฮะ First Aid อยู่ครบนะครับแล้วก็นี่ ยางอะไหล่ อุปกรณ์ทุกอย่างก็ครบๆครับให้ดูตัวถังด้านหลังก็ไม่มีอุบัติเหตุเช่นเดียวกันนะครับ โอเค ปิดก่อน เดี๋ยวไปดูในรถกันต่อครับผม
Rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement.
ตอนนี้ก็มานั่งอยู่ในรถกันแล้วนะครับ เข้ามาเนี่ยก็จะเจอกับพวงมาลัย multifunction นะนะครับแบบ สี่ ก้านนะฮะด้านขวาก็ระบบบลูทูธควบคุมเสียงต่างๆ แล้วก็ด้านซ้ายเป็นปุ่มควบคุมหน้าจอนะครับ เลขไมล์เก้าหมื่นสามพัน ไมล์แท้ๆ สภาพสวยๆ นะครับผม ในส่วนของประตูก็ด้านขวาก็จะเป็นปุ่มปรับเบาะเนาะ พร้อม memory สามจุดนะครับ ไฟหน้าออโต้เรียบร้อย เกียร์ไม่ได้อยู่ที่คอพวงมาลัย คันนี้เกียร์อยู่ตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็กระจกมองข้างมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ แอร์แยกสองโซนซ้ายขวานะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บของแล้วก็ช่องใส่แก้วน้ำนะฮะ เนี่ยตรงเนี้ยขาดบ่อย คันนี้ก็สภาพสมบูรณ์ดีนะครับ แล้วก็ช่องเก็บของตรงที่วางแขนนะครับ ก็ใส่ของได้พอประมาณนะฮะ โอเค สภาพเบาะสวยๆ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ คราวนี้มาคุยในส่วนของการขับขี่กันนะครับ เจ้านี่เนี่ยก็ด้วยความที่เป็นน้องเล็กของ Benz เนาะ ก็เน้นความคล่องตัวขับสบายนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองก็อย่างที่ดุกบอกไป คันเดียวใช้งานในครอบครัวได้ง่ายๆเลย เครื่องยนต์ไม่ต้องห่วงครับ ช่างเยอะแยะดูแลง่ายทนตามสไตล์ Benz คราวนี้ข้างหน้านั่งแบบนี้ไปดูเบาะหลังกันครับผมว่าเป็นยังไงบ้างครับ มาต่อในส่วนของที่นั่งด้านหลังนะ ดุกสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองหนัก เก้าสิบ นะครับ ที่วางขาก็เหลือประมาณ สิบ เซนหน่อยๆนะฮะ แล้วก็ headroom ยังเหลือครับ อีกประมาณ หนึ่งฝ่ามือตรงนี้ก็เกือบๆสิบ เซนนะฮะ ที่นั่งด้านหลังเนี่ยถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่ตัวไม่ได้ใหญ่กว่าดุกเนี่ยนั่งได้สบายๆครับผมถึงไหนถึงกัน มีช่องเก็บเอกสารนะครับ สภาพสมบูรณ์นะฮะ แอร์หลังช่วยกระจายความเย็นมาให้ แล้วก็ปลั๊กจุดบุหรี่เผื่อชาร์จแบต เบาะเด็กใส่ได้สองตัว ตรงนี้กับตรงนี้ และที่วางแขนพร้อมช่องเก็บของแล้วก็ที่ใส่แก้วน้ำตามสไตล์เบนซ์นะครับ ชอบอันนี้เป็นพิเศษส่วนตัวนะฮะ คันนี้เนี่ยมันเด่นตรงไหน มันเด่นตรงที่ว่าได้สภาพสวยพร้อมใช้ยางใหม่ ไม่ไม่เยอะกับราคาแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ราคาแบบนี้ค่างวดเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวไปสรุปกันครับผม ชมสภาพกันไปแล้วครับ สวยๆ ทั้งภายนอกและภายในนะครับ ทวนกันสักนิดนึง C สองร้อย สองศูนย์สี่ Facelift คันนี้ ปี สองพันสิบเอ็ด นะ ไมล์ เก้าหมื่นสามพัน สภาพสวยพร้อมใช้ยางใหม่ สี่ เส้น ราคา สี่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สี่หกเก้า คราวนี้มาดูค่างวดกันนะครับ คิดคร่าวๆที่ฟรีดาวน์ผ่อน ห้า ปีจะตกอยู่ที่ประมาณเดือนละ หมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเอง ได้เบนซ์สวยๆ ไว้ใช้กันแล้วนะครับ สนใจยังไง คอมเมนต์เข้ามาคุยกัน หรือติดต่อตามช่องทางที่เราได้ลงให้ไว้นะครับ และคันหน้าจะเป็นคันไหนมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกัน ฝากติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง WB 36 garage เต็นท์ดีๆ ที่กล้าการันตีเลขไมล์และสภาพตัวรถไว้ด้วยนะครับ วันนี้ดุกขอตัวก่อนละครับ พบกันคันหน้าครับ สวัสดีครับ
There's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go.